สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ก็วันนี้ คุณยาย จะสรงน้ำพระที่บ้านน้ำพระพุทธนะคะ ก็เป็นทำเป็นประจำทุกปีแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้มี พิธีการอะไรมากมาย ตามสไตล์คุณยายก็ คือ เชิญพระพุทธที่อยู่บนหิ้งลงมาชำระร่างกายชำระ สิ่งสกปรกออกจากองค์ท่าน ประเพณีของไทยเรา แต่ถ้าเป็นที่อื่นเขาคงจะ ทุกอย่างพร้อม สถานที่พร้อม แต่คุณยายสถานที่ไม่พร้อมก็ ทำตามที่ คุณยายสะดวกแล้วก็ทำได้นะคะ ก็คือนำ ปีหนึ่งก็จะนำ พระพุทธรูปที่บ้านที่คุณยาย กราบไหว้บูชาอยู่ลงมาทำความสะอาดร่างกาย ให้แก่ท่าน กับวันขึ้นปีใหม่ไทยตามประเพณีของ ชาวไทยเราชาวพุทธเรานะคะ
โอ้ยไม่หลอกสิ
คุณยายก็ ง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมาย
อาฮะอาฮะอาฮะ อาฮะอาฮะอาฮะ
หลานน้อยร้องแล้วอยู่กับแม่นั่งไม่ได้ ต้องให้อุ้มตลอดติดมือคนมาก ก็ตอนนี้ นะคะ
เอาเป่าฟูฟูก่อนเป่าเป่าฟูฟูก่อน
เตรียมอังสำลี เห็นขันแม่ไหม เห็นขันสีทองทองไหม
ไม่
เห็นสิ นะคะ ขันก่อนนะคะ
เป่าเป่าฟูฟูเป่าเป่าฟู
ไปวางไว้ไหนเนาะรู้สึกว่า
น้ำลายไม่ต้องออกมาสิ
แวบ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 เอาไปวางไว้ไหนเนาะ
ไม่เคยห่างหาย นึกถึงวันที่ไกล มา คิดถึงใครคนนั้นที่จากไป นี้เธอจะเป็นเช่นไร
ฟูเออเป่าฟูฟูก่อน
แต่ฝากไว้ความสายลม
เป่าฟูฟู
อันนี้ หลวงพ่อโสธรประจำวันพุธ ค่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อนตั้งท่าน องค์นี้ เพื่อนที่อยุธยาให้มา เป็น
มีเธอร่วมเดิน
อะไรก็คุณยายก็ไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ละนานมาก
ร่วมสร้างความฝัน และยังคงคิด
เพื่อนให้มา
ถึง ทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมา
เป็นเหล็กหล่อค่ะ อ๋อชำระร่างกายคุณพระพุทธนะคะ
จากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่ไหว
ปีใหม่ไทย
ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง
ทำความสะอาดร่างกาย
ถึงเธอ
ของท่าน
นะเก๊
กอดกันแค่ไหน
ขออนุญาต
สุดท้ายก็ต้องปล่อย
ขัด
ฝันดีแค่ไหน
สีท่าน
สุดท้ายก็ต้องตื่น กอดเก็บเรื่องราวที่ไม่อาจย้อนคืน ฉันคงต้องเข้าใจ ยัง
เสร็จก็ถ้า
คงคิดถึงเสมอ
ทำความสะอาดเสร็จก็
ยังคงรักเธอ
เช็ดให้แห้งแล้วก็จะได้อัญเชิญท่านขึ้นหิ้งเหมือนเดิม
ไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงจำเรื่องราว
ตามด้วยดอกไม้ธูปเทียน
ทุกวินาที
สักการะท่านบูชาท่าน
ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝัน และยังคงคิดถึงทุกครั้งยามลืมตาขึ้นมา ขึ้นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่ไหวแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง เรานึกถึงเธอ
แต่คุณยายไม่ปิดทองนะคะ เพราะว่าคุณยายเคยปิดแล้วพอ นานๆไปแล้ว มันไม่สวยมัน เป็นกระดำกระด่าง คุณยายก็เลย แค่ทำความสะอาดเฉยๆค่ะ
ยังคงคิดถึง
มีอยู่ปีหนึ่งที่คุณยายเอาทองมาติดแล้ว
เสมอ
พอนานๆไปแล้วไม่สวย
คง รักเธอ
ก็เลย
ไม่เคยเปลี่ยนไป
ไม่ติดอีกเลยก็ให้ท่านคงสภาพเดิม
ยังคงจำเรื่องราว
ของท่านแบบนี้นะคะ
ทุกวินาที
เราเคารพนับถือเราศรัทธา
ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝัน
ด้วยจิตด้วยใจของเรา
และยังคงคิดถึง
ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของเรา
ทุกครั้งยามลืมตาขึ้นมา ขึ้นมาจากฝัน
บ้านคุณยายฝุ่นเยอะค่ะบ้านยังไม่ดีเลยบ้าน
แม้รู้ว่าคงไม่ไหวแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง
ไม่ได้มิดชิดไม่ได้มีประตู
เราคิดถึงเธอ
ปิดข้างหลัง
แต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้งแค่ใครคนนั้นที่ฝันด้วยใจ
ก็เลย หาท่านขออนุญาตนะคะ
ก็สุขใจ
เก็บวัตถุ
ใครคนโน้น
คนนั้น
ใครคนนั้น
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่เอกด้วยนะครับพี่เอกพิจิตรด้วยนะ
ครับผม
ไอ้ยังไม่หมดเลย
ครับขอบคุณด้วยนะครับ
เข้าไปดูเลย
มาให้ปากหมดก่อน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายด้วยครับ
ครับ
อนุญาตนะคะสาธุ
ครับ ก็
สวัสดีพี่ๆท่านด้วยแล้วกันนะครับผมเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์หน้าคลิปด้วย
แล้วก็มาตั้งบน นี้ค่ะ
อยากฟังเพลงอะไรก็ลองแนะนำพวกเราได้นะครับ
สวยนะคะองค์นี้
ครับเพลงไหน
เพลงที่พวกเราเล่นได้เราจัดให้ทันทีเลย
ส่วนนี้ก็จะเป็น
เพลงไหนที่จัดทันนะฮะ
ครับผม
จัดทันด้วย
อากว้างอากว้าง อากว้าง
หลวงพ่อโสธรประจำวันพุธคุณยายเกิดวันพุธค่ะ
เอออากว้าง นี่กะหรี่นะอากว้าง
วันนี้องค์นี้ได้มาจาก เรา เป็นเจ้าภาพ
เอากว้างอ่ะอ๋อ
พระป่าสามัคคีก็ ทางวัดก็ได้
คำที่เธอบอก
มอบ หลวงพ่อโสธรประจำวัน
คำที่เธอ หลอก
ให้
แยกไม่ออกจะเชื่อคำไหน
เป็นกรรมการค่ะ เป็นรองประธาน ไม่ได้เป็นกรรมการสิเป็นรองประธาน
ใครก็เตือนอยู่
ก็เลยได้
ดูได้ แน่ใจ
พระพุทธรูปองค์นี้มา
แต่หู ตามันลายทำไม่รู้ตัว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ รักกับเธอแล้วทำไง ได้
ขออนุญาตนะคะ
ทำตัวแต่ใจ
ชำระร่างกายให้ท่าน
มันไม่ ยอมห่าง
สดใสผ่องแผ้ว
รักกับเธอแล้
อากว้าง
วก็ต้องยอมเธอทุกอย่า
สิ่งที่ขุ่นมัวสิ่งที่มัวหมองอยู่ใน
ง
จิตในใจอยู่ใน
ลองดูอีกที
จิตวิญญาณก็ขอให้ชำระร่างกายไปกับ
เจ็บนี้ไม่ถึงตาย
น้ำ
แม้จะเคยเจ็บ
ขันนี้น้ำถ้วยนี้
แม้จะเคยผ่าน ใช่ที่อ่านเธอได้เข้าใจ
องค์นี้สวยมาก หลวงพ่อโสธร
เธอยังยืนยัน มองเธอในแง่ร้าย เธอนั้นไม่ใช่ใครที่น่าหวาดกลั
ขออนุญาตค่ะ
ว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ
ก็จะเป็น องค์นี้หลวงปู่ทวด
ลืมกันเธอแล้วทำไงได้
ยัง
ทำตัวแต่
ยังอ่ะ
ไม่เห็นเนาะ
ใจ มันไม่
ที่คุณยายแคบ
ยอมห่าง
อากว้างอากว้าง
ข้างหลังก็เป็นกองเอกสารค่ะ
เธอแล้วก็ต้องยอมเธอทุกอย่าง
สวยงามไฟมืดไปหน่อยนึง
ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย
อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวด อันนี้หลวงปู่ทวดค่ะ องค์นี้
ฟังเลย
เธอใช้
มีพี่ชายคนหนึ่งให้มาชื่อพี่เล็ก
เพียงคำพูดไม่กี่คำ
อยู่ที่
เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ
นครปฐม สาย 4 นะคะขออนุญาตนะคะหลวงปู่ค่ะ
ลงกันเธอแล้ว
หลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นนี้เป็น
ทำไง
รุ่นเก่าแก่มากพ.ศ.
ได้ ถามตัวแต่ใจ
2500
มันไม่ยอม
ขอโทษ
มันไม่ยอม ลงกันเธอแล้
มา
วจงยอมเธอทุกอย่าง
2506 หลังปีคุณยายเกิดพอดี
ลองดู อีกที
คุณยายเกิด06หลวงปู่ทวดองค์นี้
เจ็บนี้ไม่ธรรมดา
ท่าน สร้างขึ้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2500 จะเข้าอายุคุณยายเลย พี่ที่สนิทคนหนึ่งเขาให้มาค่ะ ขอบคุณเขามากที่ให้ของ มีค่า
ลงลง
สำหรับคุณยายมา
โอ้โหหลงอะไรนะครับพี่ โอ้โห
ที่เขาเป็นคนใจดีมากค่ะ
ขอบพระคุณพี่อันด้วยนะครับผมที่มอบ
เอา
อนุญาตนะคะหลวงปู่ขา
รางวัลน้ำใจมาให้ อะไรนะ
อนุญาต
ล้างหัวเทปหน่อยล้างหัวเทปหน่อยขอบพระคุณพี่อันด้วยนะครับผมที่โอนรางวัลน้ำใจมาให้นะครับผมแล้วก็สั่งเสื้อด้วย ขอบพระคุณด้วยนะครับ แน่เห็นไหมเสื้อสีขาวเสื้อสีขาว
ใส่แล้ว รู้ทรงไหมพี่อัน
เอ้ยเดี๋ยวจะมีพี่เขาถามด้านหลังเป็นยังไงใช่ไหม
กันเหมือนกัน
หลวงปู่ทวดเนี่ยเวลาคุณยายอัตคัดมากๆคุณยายก็จะ ขอ
สั่งได้นะครับ
หลวงปู่ทวด ให้ช่วย
สั่งได้ทั้งเพจแล้วก็
บ้าน เงินทองค่ะสวยนะคะเนี่ย
ครับผม ได้เลยนะครับ
ปู่ทวด
คอมเมนต์มาทางยูทูบก็ได้
มีน้อยนะ
สวยมาก
สีขาวที่ทำมาน้อย
แล้วก็
ทำมาน้อยนะครับผมเพราะว่าผมได้ยังไม่ได้ทำมาเยอะ
ขออนุญาตขยับนิดหนึ่งนะคะ
ครับผม
ได้ เข้าไปปักหมุด
เดี๋ยวให้น้องนัทลงเบอร์แล้วก็ add ไลน์เข้าไปทางเบอร์น้องนัทนะฮะสำหรับท่านที่ต้องการที่จะสั่งเสื้อเนาะ
ไม่เห็น
ครับเดี๋ยวปักหมุดให้ด้านบนนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น
สีขาวสีดำ
ใช่ครับสีดำก็สีนี้นะฮะ สีขาวไม่ใช่สีนี้นะฮะสีโน้นนะฮะ
หลวงปู่ทวดเหมือนกัน
ไหนๆก็พี่โป่ง
ที่ได้มาจากวัดห้วยมงคลเลย ไปกราบไหว้ท่านที่
เฮ้ย
จริงๆ
เรียกว่าพี่โป่งกันเลย
แยกจาก
ส่วน
ล็อก
องค์นี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทุ่มวัด
เป้
ชื่อวัดอะไรเนาะคุณยายลืม วัดโพธิ์ทองบนค่ะหลวงปู่ทุ่มเมื่อก่อนสมัยก่อนคุณยายจะ ไปกราบไหว้ท่านประจำ หลวงปู่ทุ่ม วัดโพธิ์ทองบนปทุมธานีค่ะ เป็นที่นับถือ มาก ท่านเสียไปนานแล้วค่ะท่านมรณภาพไปหลายปีแล้ว
เธอ
ขออนุญาตนะคะหลวงปู่
แต่ที่จริง รักเกินห้ามใจ
ทุ่ม
ไม่มีทางไหน
ขอชำระร่างกายหลวงปู่นี่ค่ะ
แม้รู้เธอไม่รั
เนี่ยพอติดทองแล้วก็จะกระดำกระด่างอย่างเงี้ยค่ะ
ก
ทีนี้ตั้งแต่โน่นมาคุณยายก็เลยไม่ปิดทองอีกเลย
อาจจะเพียงสู้ความ
เราไม่ได้รู้ว่าทอง อันไหนแท้ไม่แท้เราไม่รู้เนาะ
ที่จะทิ้งไป
มันมีหลายราคา
หาคนใหม่
เขาก็บอกว่าทองคำเปลวแท้แต่พอมาติดแล้ว
ร้อง
ก็จะเป็นกระดำกระด่างคุณยายก็เลยขออนุญาตนะคะหลวงปู่ขา
ขอความเห็นใจ แม้เธอไม่ยอม
เช็ดทำความสะอาดลูกสารทำความสะอาดให้ค่ะ
เปิดใจ รับฟัง รู้ว่าท
พอนี่มาก็
รมานแต่มันไม่รู้จะรักใคร
มีรุ่นหนึ่งที่เอามาติดแล้วดำ แล้วคุณยายก็เลยไม่กล้าติดอีกเลย
สิ่งที่ใจ ต้องการก็คือต้องรักเธอไป แม้มันทรมานยิ่งทำ ยิ่งเจ็บใจ แต่ไม่มีทางัเลือกใด
จ งหวัดนนทบุรีไม่ใช่ปทุมนะวัดโพธิ์ทองบน
แค่คำต้องรับไป
นนทบุรี
และมัน
ก่อนวัดก่อนจะถึง สะพานนนทวีอะค่ะพอเราไปถึงแยก เราไปจาก โรงเรียน บน โรงเรียนอะไรนะตรงนั้นอะ พอไปถึงสี่แยกเราก็ถ้าตรงไปก็จะข้ามสะพานนนทบุรีถ้าเลี้ยวขวาไปก็จะไปวัดโพธิ์ทองบน
อาจจะเพี
ซึ่งจังหวัดนนทบุรีค่ะคุณยายบอกผิด
ยงสู้ความจริง
อาบน้ำแล้วก็ใส่เสื้อ
ที่จะทิ้งไป
นี้ก็จะเป็น
ฉันร้อง
พระประจำวันพุธก่อนเนาะ
ขอความเห็นใจ แม้เธอไม่ยอม เปิดใจรับฟัง รู้ว่าทรมานแต่มันไม่รู้จะรักใคร
พระประจำวันพุธคุณยาย พระประจำวันเกิดคุณยาย
สิ่งที่ใจ
พุธคือปางอุ้มบาตร
ต้องการก็คือต้องรักเธอไป แม้มันท
เป็นปางอุ้มบาตรนะคะพระประจำวันพุธ
รมาน ยิ่งทำยิ่งฝืนยิ่งเจ็บใจ
ของคุณยายพุธกลางวัน
แต่ไม่มีทางเลือกใด
ในนี้ก็จะมีเหรียญคุณยายก็จะใส่เหรียญใส่เหรียญ50
ยอมทำต้องรับไป รู้ว่าทรมานแต่มันไม่รู้จะรักใคร
อนุญาต
สิ่งที่ใจ ต้องการก็คือต้องรักเธอไป แม้มันทรมานยิ่งทำยิ่งฝืนยิ่งเจ็บใจ แต่ไม่มีทางเลือกใด ยอมทำต้องรับไป กับมันตาย
อันนี้บูชามาจากวัดโพธิ์ทองบนค่ะ พระประจำวันพุธ หลวงปู่ให้มา ก็จะเป็นไม่โทษค่ะอันนี้ก็จะเป็นพระสังกัจจาย
เพลงอะไรนะ
เกินห้ามใจคิดอยู่ตั้งนานคิดเนื้อคิดชื่อเพลงอยู่เยอะคิดอยู่ว่าชื่อเพลงอะไร
คิดนี่คิดชื่อเพลงใช่ไหม
มีเพลงอะไรบ้างที่เล่นเออระดับ
มีระวงสระบุรีด้วยที่ผมเห็นแวบๆนะแต่ผมไม่ได้เลื่อนดูว่า
ไม่แพ้มาก่อน อันนั้นเปิดไปไหน
สวยงามพระสังกัจจายองค์นี้
ไปไม่ไปไหม
เรือ
ไปไป
ใช่คุณสุพร จ้ะ
ยาสีฟันใหม่คุณยายก็ไม่มี
ตึบเลย
มาขัดฝุ่นที่ติดตามซอกออก
จำได้ไหมไม่รู้เลย
ก็นานนะครับเพลงนี้ก็ไม่ได้เล่นกันเลยเนาะ
ใบไผ่ของลิทุพรหรือว่าใบไผ่ของคาราบาว
คาราบาวไม่ไผ่ด้วยคือไม่ไผ่ อันนี้ใบไผ่ใบไผ่ของนิติพร
สวยงามตามท้องเรื่องเลยค่ะ สีทอง
ไม่ได้ ไม่ใช่หรอ
นี่ อันนี้
ใจแต่ว่า
สำคัญมากเลยอันนี้คือเสด็จปู่ เสด็จปู่ปิยะมหาราช
ใบไม้หรือใบไผ่
ขออนุญาตนะคะเสด็จปู่
ก็บอกไป คุ้นๆอยู่นะ
คุณยายจะเล่า เสด็จปู่ สมัยก่อน คุณยายก็ ยังไม่ได้มาซื้อบ้านหลังนี้ยังเช่าอยู่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือ ช่วงที่ ย้ายมาอยู่บ้านหลังเช่านั้นใหม่ๆคุณยายก็ไม่ค่อยมีตังค์ แล้วก็คุณยายก็ปฏิบัติมาก สวดมนต์เช้าเย็นปฏิบัติถือศีลห้านะคะ แล้วก็ คุณยายนี่ ขอเสด็จ
กดน้ำน้องหน่อย กดน้ำในห้อง
ขอได้ค่ะ สมัยโน้น ก็ดวงขึ้นนะคะถูกหวย7 งวดติด แต่ก็ได้ไม่ถึงหลักแสนหรอกค่ะแต่ละงวดก็ได้ 20,000 30,000มีงวดหนึ่งล่าสุดที่ถูกเยอะที่สุด ถูก 75,000
ฉันไหน ห่วง
ครั้งแรก ที่ถูก 75,000ก็คือ
ใจ
คุณยายก็ขอเสด็จปู่นะก่อนนอนก็บอก พรุ่งนี้จะหวยออกแล้ว คุณยายก็เลยบอกปู่เสด็จปู่ หวยจะออกแล้วอ่ะ ลูกยังไม่มีตัวเลขจะซื้อเลยเดี๋ยวแม่ครูเป่านะคะ
หนอใจ ฉันมันก็คล้ายใบไผ่ คืนวัน มันแค่อ่อนไหว เป็นเชื้อไม่ ให้ไฟ
เติมน้ำค่ะน้ำหมด ก็ ยกมือไหว้เสด็จปู่ บอกเสด็จปู่พรุ่งนี้หวยจะออกแล้วลูกยังไม่มีตัวเลขจะเล่นเลยก็ อธิษฐานบอกท่านนะแต่ไม่ได้จุดธูปนะ ก่อนนอนก็ นั่งไปเปยไปเปย ขึ้น แล้วก็ นอน พอนอนค่อนสว่างคุณยายก็มาฝัน
น่ะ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 
ว่า
ไป
น่ะน่ะนั่งเลยนะนั่งเลย
ได้ยินเสียงว่า
น้องไป
อีหนู
น้องไปนั่ง
อีหนูเอ้ย
มันนั่ง
เลขอ่ะมันจะออก75นะ ได้ยินอย่างนี้เลย มันจะออก75นะ ก็แค่นี้แหละ คุณยายก็สะดุ้งตื่น
อร่อยไหม
พอสะดุ้งตื่น
อร่อยไหม
ก็
อร่อยไหม
ฝันได้หวยเนี่ย
อร่อยหรือไม่อร่อย
ก็เลยซื้องวดนั้นออก จำไม่ได้ว่าออกอะไร แต่ถูก3ตัวด้วย ไม่รู้จับ3ตัวมาจากไหนเหมือนกัน ถูก3ตัว2ตัวบนล่างเลขวิ่งก็ถูก วิ่ง7กับ5ก็ถูก ถูก3ตัวบน ถูก3ตัวบน แล้วก็2ตัวล่างออกอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตอนนั้นก็ถูกหมดเลย ทั้งวิ่ง ทั้งคู่โต๊ะ ทั้งเต็ง ทั้งโต๊ะ ทั้ง2ตัวบน2ตัวล่าง
หน้านั่ง
ได้เงินมา 75,000 นั่นน่ะถูกเยอะสุดค่ะ ตอนนั้นถูกเยอะสุดเลย ก็ดีใจ แล้วก็นั่นคืองวดสุดท้ายที่คุณยายถูก ต่อจากนั้นก็ ไม่ถูกเลย เหมือนท่านให้แล้วแบบเหมือนก็แบบ ช่วยแล้วนะ บุญเองมีเท่านี้นะ ก็ไม่ว่ากันหรอกค่ะ เพราะว่า ก็ไม่ได้อะไร เราต่อมาเราไม่ถูก เราก็ไม่ว่าอะไร
ไปละ
เพราะว่า อันนี้ ข้างหน้าเป็น ข้างนี้เป็น เสด็จปู่ร5ข้างนี้เป็นเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะ เมื่อก่อนที่คุณยายจะห้อยคอประจำ คุณยายมีเงินคุณยายก็จะไปเอาไป เลี่ยมทองค่ะ ก็ไม่ได้ไปเลี่ยมสักทีเพราะมันไม่มีเงิน คุณยายก็กะว่าจะเลี่ยมสักบาทนึง สวยนะคะก็ห้อยไว้กับเสด็จปู่นี่แหละ เอาไว้ที่อื่นไม่ได้เดี๋ยวคุณยายทำหาย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ก็ห้อยไว้กับเสด็จปู่
ไม่ได้
ตรงนี้
ใกล้เคียงเลย
อันนี้คือส่วนที่เป็น พระเสร็จแล้วนะคะ
มีเพลงอะไรอีกให้กับตามความแนะนำไปเรื่อยแล้วกัน ครับผม
แล้ว
ไหนๆก็เพื่อชีวิตแล้ว
ตรงนี้คุณยายก็
ครับ มีปั๊มเด็กด้วย
เด็กปั๊มเลยโอเค
ขอจบคลิปนี้
ไหนๆก็เพื่อชีวิต
สามชาติ
มีลายเลิศฟ้าลดงานแลกกับเงิน
คลิปนี้คุณยายก็ขอ
วิ่งชีวา
จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมี
บริการเพิ่มพลังให้รถรา
องค์พ่อพิฆเนศแล้วก็
คนเขาขานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน
เสด็จปู่ท่านท้าวเวสแล้วก็จะมีไอ้ไข่
เริ่มแต่เช้าก็กลัวไม่ทัน
ที่จะมาอีกคลิปหนึ่งนะคะคลิปนี้ขอเป็น
ค่าโดยสารก็พอรู้กัน
พระพุทธรูป
ค่าแรงงานนั้นละก็มันทำจริง
คลิปต่อไปเจอกันกับ
แต่รถบีบ
เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็
รีบก็โครครามเป็นความลำบากที่คอยรอเธอ
ท่าน องค์พ่อพิฆเนศแล้วก็ไอ้ไข่
เช้ายามดึกเงียบจะทิ้งเธอ
นะคะ
โอ้ละเนอ